อ่านะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกผม BOSLAST นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมนะ วันนี้ Free Fire มีอัปเดตใหม่นะครับก็คืออัปเดตทางของชุดนะครับผมแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับให้เรามาสุ่มเล่นกันนะครับผมก็คือกิจกรรมวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะฮะนี่ฮะ ตัวชุดนะจะเป็นตัวชุดแบบนี้นะครับนี่ นี่นี่ นี่ปิ้ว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  อย่างเท่ครับผมนะผมชอบในทางของผ้าปิดปากนะผมบอกเลยเฟี้ยวมากครับผมเท่มากแล้วก็ทรงผมนะสีแดงเฉียดจรัสเลยนะโอเคจะประมาณนี้นะตัวชุดนะอ่ะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คืออัปเดตใหม่ของตัว Free Fire นะครับผมนะ อ่านะมาวันนี้นะผมนะที่มาล่าสุดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกิจกรรมกันให้ฟังนะครับผมอ่ะ นะครับผม เข้ามาในหน้าของกิจกรรมนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นให้กับปืนนะครับผมปืนลูกโม่นะครับก็ก็จะ กิจกรรมเนี่ยกติกานะครับผมก็คือระยะเวลากิจกรรมก็คือวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือประมาณเอ่อ หกวันนะครับผมหกวันนะประมาณหกวันนะครับผมหรือเจ็ดวันประมาณนี้นะครับผมหกถึงเจ็ดวันประมาณนี้นะ นะฮะ มันอ่าแล้วก็กฎที่สองก็คือบรรจุกระสุนและยิงเป้าเพื่อรับรางวัลโดยจะการันตีได้รับของรางวัลใหญ่ในนัดสุดท้ายสามารถเลื่อนดูของรางวัลทั้งหมดได้ทางซ้ายหรือกดเพิ่มเติมหากพบปัญหาข้อสงสัยกรุณาติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านะประมาณนี้นะครับผมก็คือเราจะมีลูกกระสุนอยู่ประมาณหกนัดนะครับผมหกนัดเนี่ย การันตีนัดสุดท้ายได้ของนี้แน่นอนนะครับได้ของสีทองแน่นอนหรืออาจจะเป็นของสีฟ้าประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยสุ่มนะเราจะมาเริ่มสุ่มด้วยกันนะครับผม ก็คือนัดสุดท้ายก็คือจะการันตีแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณรุนดีกว่านั้นนัดแรกคุณอาจจะได้เลยนะครับผม ค่าเสียหายในการสุ่มในแต่ละครั้งนะครับ นัดละห้าสิบนะครับผมนัดละห้าสิบเพชรนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดอ่าตัวของแอนิเมชันไว้แล้วกันนะครับผมโอเคขอให้ได้นะเซต ทีเดียวนะจะได้รีวิวเลยนะฮะโอเค กดยิงเลยครับผมไปยืนยันยิงไปก่อนนะนัดแรกครับอ้าว นัดแรกได้ทางของเสื้อฮะ เฮ้ย เฮ้ย ได้คือมันง่ายเกินไปครับมันง่ายเกินไปฮะ กิจกรรมนี้บอกเลยว่าได้ง่ายเกินนะครับผมเมื่อกี้ผมได้สุ่มมาในทางเดียวในทางของในเสื้อในเซตนี้นะครับผมเราได้เสื้อมาแล้วนะครับผมหนึ่ง หนึ่งที่หนึ่งหนึ่ง item และหนึ่งหนึ่งส่วนแล้วครับผมมาต่อไปผมต้องการให้ครบชุดเอ่อครบครบชุดเลยนะโอเค ไป นัดที่สองครับไม่ได้ฮะ นะฮะก็คือเมื่อกี้ถ้าเกิดเราเราดวงดีเราได้ของแรนะครับตัวของกระบอกกระสุนเนี่ยมันก็จะไม่ไปนะคือคือมันก็จะไม่เป็นแบบกากบาทคือเมื่อกี้เราโชคดีใช่ไหมล่ะมันก็จะไม่รีนะครับผม นะฮะก็จะเป็นอันเก่าให้เออถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราได้ของดีแล้วมันก็จะรีนะครับผมเพราะว่า เอ่อพอเรายิงครบหกนัดเนี่ยนัดสุดท้ายมันจะการันตีของเราให้เรานะครับผมโอเค เราหมดไปแล้วหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมมาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรครับผม ไป ได้ทางของกล่องศพนะครับผมเลือดโรงโลหิตนะครับผมนะ ร้อยห้าสิบครับผม สองร้อยเพชรครับผม อ่าในของกองไฟมานะครับผม สองร้อยห้าสิบเพชรครับ ปั๊บไปได้ชิ้นส่วนความทรงจำของโมโคนะฮะ ปั๊บไป สองร้อยห้าสิบเพชรได้กางเกงฮะลูน่าไรของผู้หญิงมานะฮะนัดสุดท้ายของการันตีนะครับผมนะ นัดนี้ก็ได้ทางของกางเกงมานะครับก็ถือว่า เอ่อหมดไปมันห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบหนึ่งหนึ่งแม็กหรือว่าหนึ่งหนึ่งการยิงหนึ่งครั้งเนี่ยหกนัดเนี่ยใช้มันอ่าสามร้อยเพชรนะครับผมก็คือการันตีสามร้อยเพชรนะฮะสามร้อยเพชรอ่าเราใช้ไปทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเพชรนะในตอนนี้นะ โอเคเราได้ในทางของกางเกงมาแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะมีการอ่าของน่าจะซ้ำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะ ไปครับผมอีกห้าสิบเพชรครับผม ไม่ได้ครับตอนนี้เราได้ทางของกล่องฟาร์มามา ชุดนี้จะออกเป็นชุดแนวแวมไพร์เอ้ย หน้ากากทุกคนได้ง่ายมาก เฮ้ย ง่ายเกิน กิจกรรมนี้ออกง่ายมากครับผมบอกเลยนะ นะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เรายิงไปหนึ่งนัดแล้วก็นัดที่สองนะสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะตอนนี้นะเราเสียไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะเราได้ในทางของหน้ากากชุด แล้วก็กางเกงนะแล้วขาดในทางของรองเท้าแล้วก็หมวกอ่าแล้วก็ผมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเพชรครับห้าร้อยเพชรครับผม อ่าในทางของร่มปีศาจมานะครับห้าร้อยห้าสิบเพชรครับ อ่า ห้าเอ่อหกร้อยเพชรครับ ไม่ได้ครับผม หกร้อยห้าสิบเพชรครับ กระเป๋าครับผมอาลูกาดนะ เจ็ดร้อยเพชรครับผม ไม่ได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรครับ เรียบร้อยครับผม เราได้ในทางของ ส่งผมมาแล้วเรียบร้อยอันสุดท้ายผมรองเท้าครับผมมา ฝึกไปเลยครับผม ฟึบ แปดร้อยเพชรครับ แปดร้อยห้าสิบครับ เก้าร้อยเพชรครับ อลูกาด เก้าร้อยห้าสิบครับผม แล้วก็หนึ่งพันเพชรครับ ปุ๊บ ดีอย่างเท่ทุกคน นะฮะ ชุดนี้เราหมดประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะครับ โดยประมาณนั้น หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะ ผมเปิดสุ่มนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรที่เราเสียไปนะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคครับผม หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพันสิบห้า เพชรนะ หนึ่งพันสิบห้า เพชรนะ กล่องดวงใจ เราก็จะใส่ในทางของกล่องดวงใจนี้นะครับผม แล้วก็กระเป๋าสะพายนะครับ เราก็จะใส่อาลูกาด อาลูกาดนี่ครับผม แวมไพร์นะฮะ skin อาวุธ skin อาวุธเราใส่ก่อนนะ skin อาวุธก็ไม่มีอะไรครับผม โอเคครับ ชุดจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะ ใส่กับอันนี้รู้สึกว่าเฟี้ยวฟ้ามากๆนะครับผมนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในตัวเกมโดยโหมด rank แต้ม สี่พัน กันนะครับผม โอเค ไปกันเลย เราก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน เกม rank นะครับผม rank heroic นะ ผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ในหน้าของเครื่องบินนะ อ่า ชุดเท่มาก rank heroic แต้ม สี่พัน นะครับผม เราจะได้ที่หนึ่งกันหรือไม่ ชุดเท่มากทุกคน ผมชอบแบบหน้ากากมากเลย นะ หน้ากากมันเท่มากทุกคน มีการเปิดกันเกิดขึ้นแล้วครับผม ตรงกับผมเนี่ยส่วนมากลงไปฟาร์มันนะครับ จะไม่ค่อยมีคนลงนะ อืม ฆ่ากันเยอะเลย นะ เฮ้ยครับผมใส่กับกระเป๋าแล้วโคตรเท่อะทุกคน กระเป๋ากับชุดนี้มันเหมือนเหมือนมันเกิดมาคู่กันอะทุกคน มาผมลงมาแล้ว เก็บปืนนะผมฟาร์มปืนฟาร์มของให้ครบครับผม นะ skin ปืน ตอนนี้ผมจะเล่น เอ็ม แปด นะทุกคนนะ เอ็ม แปด แล้วก็ในทางของ P เอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ นะ ผมหา เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ ตัวของเกาะ แล้วก็ไอวอลให้ครบก่อนนะครับ ยงยาหาให้ครบนะครับ กระเป๋าส่งกระเป๋าสามนะครับ กระเป๋าสามโอเค โอเคครับผม แล้วก็ยา เอ่อ ตัวโดบนี่ก็สำคัญนะ ผมเรียกตัวโดบนะ <laughs> อันเนี้ยทุกคน ที่ว่าเวลาเราวิ่งแล้วเราสามารถฮิวได้ นั่นแหละ ผมเรียก ผมเรียกโดบนะ
ตอนนี้อาจจะต้องใช้ฝีมือแบบมากๆนะครับผมนะ เพราะว่ามีคนเล่นเป็นแล้วก็แรงสูงๆเนี่ยเยอะนะครับ อันนี้ไม่ธรรมดาแน่ผมบอกเลย ขอแค่ของผมครบนะผมว่าผมงัดได้ทุกตัวนะ หา ice wall ครับผมหาเกาะสามนะเกาะสามหมวกสาม ice wall เนี่ยผมว่าผมสู้ได้นะ คือการเล่นของผมเนี่ยจะเป็นการเล่นที่ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเดินเกมนะจะไม่แบบลงไปแล้ววิ่งไล่หวดนะครับคือผมอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นๆที่ลงไปแล้วอาจจะไม่ไม่ไม่มันเหมือนช่องอื่นนะครับผมก็จะการเล่นแบบแคมป์วงนะครับเอาที่หนึ่งเอาแต้มนะนะฮะก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเดินเกมไปสำหรับใครที่ต้องการการเดินเกมแบบผมเนี่ยแบบชนะแน่นอนหรือว่าการเดินเกมแบบให้เราติดอันดับหรือว่าแรงแรงขึ้นเนี่ยผมก็แนะนำนะครับมาดูช่องผมนะครับผมจะสอนการเดินเกมนะ เสียงอะไรตึ้งๆมา แล้วก็แคมป์เอาอ่ะมีคน อ๋อเป็ดเป็ดเป็ดหรือว่าคน อันนี้ก็หาเกาะครับผมเราได้ทางของ ice wall สองลูกมีกระสุนปืนมีปืนชาร์จนะครับแล้วก็มีอัพเกาะข้างหน้าเราเราหาเกาะก่อนก็ได้นะเกาะสองเกาะเกาะสองก็ได้นะหาเกาะสองก่อนนะ ก่อนแล้วก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับ ข้างหน้ามี ice wall ครับผมเหลือสามสิบสามคนนะครับตอนนี้นะคนนะ ภารกิจของเราก็คือติดหนึ่งในสามนะครับหรือถ้าเกิด อยากให้ดีๆเลยแล้วก็ที่หนึ่งไปเลยนะครับผมนะ ต้องการให้แต้มบวก นี่การเล่นแบบ save แต้มนะครับแล้วก็เล่นแบบการเดินเกมนะครับการเดินตามวงนะฮะเดี๋ยวเราหาเกาะแถวนี้ก่อนนะแล้วเราค่อยไปเกาะถ้าไม่มีเกาะจริงเราก็เดินไปเลยก็ได้นะเราก็เดินหาเกาะที่อื่นเลยนะ ผมจะฟาร์มให้หมดเลยนะผมจะฟาร์มแบบให้เราพร้อมจริงๆนะเราถึงจะไปนะถ้าไม่พร้อมผมจะยังไม่ไปนะเพราะว่าเราอุตส่าห์ได้เกาะอ่าเราเราอุตส่าห์ได้กระเป๋าสามนะตั้งแต่ต้นเกมนะแล้วก็ฟาร์ม
เหลือยี่สิบแปดคนครับผมตอนนี้นะ อ่ามีเกาะนะครับ เกาะหนึ่งนะครับ มีคนวิ่งตามผมมา เอาเรื่องทุกคนตัวนี้ โอ้โหเกือบตายทุกคน ผมเสียมากเลยเพราะว่าเกาะเราหนึ่งด้วยนะครับ ผมว่าผมต้องเอาของจากมันแล้วแหละทุกคน เมื่อกี้ผมเสี่ยงมากนะเพราะว่า โอเคเราได้เกาะสองเขาทุกคนหัวเราเราก็ตายนะครับ ผมว่าตอนนั้นต้องวิ่งขึ้นวงแน่เลยทุกคนเพราะว่าผมดักวงดีกว่านะ ดักอยู่แถวบ้านนี้ดีกว่านะ นั่งรอเลยอะไรเงี้ย โอเค ผมเชื่อว่าเขาต้องขึ้นเอ้ยมีคนมา เอาก่อนนะผม ปั๊มยาด้วย ปั๊มยาเลยครับผมปั๊มยาเลยเราอย่าเพิ่งไปฟาร์มของนะ ถ้าเราไม่ปั๊มยานี่คือเรียบร้อยนะครับ อือฮึ รถมาครับผม ข้างล่าง ย้ายป้อมหรือเปล่าไม่ย้ายป้อม จะฟาร์มศพนะครับ เจ็บหนักแล้วนะ เดี๋ยวรถของผมเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยวมันทำเกมนะ แล้วก็วิ่งฉีกๆนิดนึงนะฮะ อ่ะตอนนั้นน่าจะโดนบอมบีบแล้วครับ คือถ้าไม่วิ่งก็อันนี้ฟรีครับผมบอกเลยนะ บอกเลยเล่นยากมากผมบอกเลย ถ้าไม่ออกมางัดอะผมบอกเลย วิ่งขึ้นบ้านนะครับเราเตรียมเลยระวังระวังเป้าไว้รอเลยนะครับเพราะยังไงมันต้องวิ่งขึ้นป้อมหรือมันก็วิ่งออก มันจะเข้าวงได้แล้วอะ ชิบหายแล้วครับผมเข้าวงได้แล้ว ตั้งชาร์จแล้ว ลากหัวครับผม
ไอวอลครับผมยาวเก็บมา ปืนดันครับผมปืนดันมีสามนัดแต่มันไม่เอาปืนดันดันนะทุกคนมันจะเอาไอวอลดันนะผมบอกเลยจังหวะนี้เอาปืนเอาปืนไอวอลดันเอาดีกว่านะครับ
ข้างบน ตัวหนึ่ง จ้ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของผมจะเอาโดบนะ โดบดีกว่านะครับ โอเคมันจะ โอเคให้มันฆ่าพวกตัวโหดๆไปนะฮะ ไอตัวโหดผมไม่ได้กลัวหรอกครับผมกลัวแค่ว่ามันจะมีตัวซ้อนนะ ป้อมฝั่งนู้นมีนะฮะหนึ่งตัวนะ ลงมาแล้วผม เจ็บหนักครับบอกเลย วงบีบนั้นเจ็บหนักครับผม โอ้โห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  ข้างหน้ายิงครับผมก็ป้อมหน้ายิงนะ ไอตัวบนเนี่ยน่าจะยิงผม นะ เก็บไปก่อนตัวหนึ่งนะฮะ ป้อมหน้ามีหนึ่งตัวนะฮะเราจะวิ่งฉีกซ้ายขึ้นบนไปนะฮะ เราวิ่งรอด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 โอเครอดไปหนึ่งแล้วข้างหน้ายิงกันหนึ่งตัวนะผมจะฟาร์มศพนี้แล้วผมจะรีบไปเลยนะผมจะไปยึดจุด position บนนะ แต่ห้าคนครับผม ฝั่งนู้นมีแน่นอนฮะเกาะสี่สวยครับผม นะ ไอวอลครับผมไอวอลนะ ยาเรามีสี่กล่องโอเคแล้วครับผม อ่ะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นมีไหมเช็คก่อนไม่มี อาจจะมีแต่เราอาจจะมองไม่เห็นนะ เราก็ใจเย็นครับผม ผมจะเอาตัวนี้ให้ได้ผมจะเอาไอ้หัวตัวนี้ให้ได้นะครับ น้องเขาตัวนึง โอ้โหเกือบตาย แล้วก็ตัวบอกก็ได้ครับ โอเค โอเค โดนเม็ดหนึ่งครับผม ลองขอบมาหนึ่งตัวครับ เจ็บหนักครับผม ระเบิดแน่เลยทางผมเนี่ยระเบิดขึ้นบนป้อมนะระเบิดป้อม ผมจะยิงกดป้อมทางนี้นะ ป้อมโยนระเบิดมาครับผม ป้อมโยนระเบิดมาขวามือตัวหนึ่งฮะ ผมจะดักขวามือก่อนนะ อ่ะชาร์จป้อมครับผมปล่อยมันชาร์จไป เอาเจ้าขวามือนะ โอ้ตายครับผมมันวงสุดท้ายจริงๆมันเอาไม่ได้วะทุกคนเนี่ยเห็นไหมลงมาก็ตายครับผม <laughs> ไม่มีใครชนะที่หนึ่งนะทุกคน โอ้โหผมกดไปกดกันมามันไม่ได้วะโอเคก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่สามารถเอาที่หนึ่งมาได้นะขอโทษด้วยนะขออภัยด้วยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าเรามารีวิวชุดนะชุดนี้เป็นชุดสีทองนะครับนะซ่อนเกาะนะแต่ว่าไม่ซ่อนกระเป๋านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับดีใจที่ทุกคนยังรับชมอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากไปกดติดตาม Fanpage ด้วยนะครับผมจะไลฟ์สตรีมสดในเพจนะครับก็คือสองเวลาก็คือหกโมงถึงเที่ยงอ่าไม่ใช่เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับผมแล้วก็หกโมงเย็นถึง ถึงสามทุ่มนะครับผมสองเวลานะฝากไปกดติดตามฝากไปรับชมหรือว่าใครอยากเล่นด้วยนะครับสามารถไปเล่นได้ที่ Fanpage แล้วก็ในสตรีมสดเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ไปสุ่มกันได้นะครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย